เราพามาเที่ยวที่เวสต์เกาลูนฮ่องกงนะครับ กับบรรยากาศที่สวยงามครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย มื้อเป็นวันนี้ก็จะ
วันชาติ
วันที่ว่าขึ้นเกาะอันบ่
บ่ วันชาติ
พุทธาส
วันชาติ แต่วันแห่งชาติฮ่องกง
อ๋อ นี่เป็นภาพบรรยากาศเตรียมงานของวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งเป็นวันชาติฮ่องกงนั่นเองครับ นานๆเจอกันครับ ในช่วงของกลางวันวันนี้นะครับ เป็นครั้งที่สองก็ว่าได้นะครับ ช่วงกลางวันแบบนี้ ต้องเปิดรอจักประมาณ 10 นาที พามาชมบรรยากาศธรรมชาติอันสวยงามครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่น่าสนใจครับ ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นระหว่างหนองคายกับเวียงจันทน์นะครับ แม่น้ำกั้นกลาง นี่เป็นฮ่องกงกับฝั่งเกาลูนนะครับ ตรงนี้สถานที่แห่งนี้เรียกว่าเวสต์เกาลูนนั่นเองครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชาติฮ่องกงครับ จะมีการเตรียมงานครับ เพื่อจัดงานของวันพรุ่งนี้ มีการเฉลิมฉลองจุดพลุด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสพามาชมภาพวิวสดๆ อันสวยงามเลยนะครับ ก้อนหินนี้ถูกกั้นไว้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำทำให้ฝั่งตลิ่งเซาะพังนั่นเองครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เวสต์เกาลูนฮ่องกงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จะจัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันชาติฮ่องกงนั่นเองครับ เราจะมีการจุดพลุในช่วงเย็นๆของพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ นี่คือเวสต์เกาลูนประเทศ เวสต์เกาลูนครับ ฮ่องกงครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานของวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นการเตรียมงานที่จะเฉลิมฉลองมีการจุดพลุด้วยนะครับ พรุ่งนี้ที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคริสต์มาสหรืองานประเพณีต่างๆที่นี่ครับ ก็จะมาชอบจัดที่นี่ครับ เพราะว่าเป็นสถานที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่ช่วงเย็นๆหัวค่ำแบบนี้ครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ถูกทำขึ้นบนริมฝั่งแม่น้ำนะครับ แม่น้ำนี้เป็นทะเลนะครับเนี่ย ถ้าเราจะมองไปก็จะเห็นเขาเรียกวิกตอเรียนะครับ หรือว่าซิมซาจุยตรงนู้นนะครับ ที่ไกลๆตรงนู้นครับ ถ้าช่วงหัวค่ำเย็นๆก็จะมีตะวันตกดินอันสวยงามเลยครับ ตกลงทะเลนะฮะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่4โมง48นาทีนะครับ ซึ่งห่างกันกับไทยอยู่ที่1ชั่วโมงครับ นี่เป็นรูปภาพที่ทำขึ้นนะครับ อย่างสวยงาม แล้วสถานที่จัดงานจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดไฮไลท์ วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับ <laughs> คือเป็นการซ้อมใหญ่ของวันนี้นะครับ นี่เป็นการซ้อมเพื่อเตรียมจัดงานของวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าว่าเราน่าจะเป็นนางนพมาศนะผมว่า <laughs> นี่ฮะทุกอย่างพร้อมนะครับ แสงสีเสียงนี่ฮะนี่นะครับ สถานที่ตรงนี้ก็จะมีถ้าวันเราก็เป็นนางนพมาศนะครับ เดินออกมานะครับ <laughs> น่าจะอยู่แถวนี้นะนี่ครับ เป็นสถานที่จัดงาน เรามาดูข้างหน้าครับจะมีอะไรบ้างฮะนี่ครับ มีซึงด้วยนะครับ ที่ดีด